อันนี้จะเป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ ของคนที่มารักษานะคะ ก็จะมีทั้งเสริมทั้งใส
รอข้างล่างเลยฮะ
เนี่ยค่ะ
คุณน่ะรอข้างล่างเลยครับ
เรามีการคัดกรองอย่างดีนะคะ
ประมาณชั่วโมงนึงถามมาถาม
ตรวจ ATK นะคะมี พยาบาลมาตรวจเลย วันนี้ ตรงสายงาน นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมรอบๆนะคะ บรรยากาศด้านล่าง
อ่ะไปบอกเอาไปบอก
เนี่ยค่ะ
ครับ โอเคเพราะคนเยอะ
นี่เราจะมีจุดตรวจ ATK นะคะ ด้านล่าง คัดกรองอย่างดี ค่ะ อันนี้จะเป็นคนที่รอคิวนะคะ นี่เจอ ลูกศิษย์ลูกหานะคะ ด้านนี้จะเป็นสักยันต์นะคะ ใครจะมาสักยันต์ก็มาได้นะคะ สักยันต์ค่ะ อันนี้
ทำไมดู
อาจารย์ทิว เอ้ย ไม่ใช่ อาจารย์เปีย
อาจารย์เปียแน่นอนจริงแล้วไปดูสักก่อนนะ
อาจารย์เปีย ไปดูสักค่ะ อันนี้อาจารย์ทองนะคะ
จำผมเดี๋ยวต้องจำได้จำสีผม
ทิวยังไม่มาเหรอ อันนี้อาจารย์เปีย สักยันต์นะคะ อันนี้เป็นอาจารย์ไมเคิลนะคะ <laughs> ทิวยังไม่มาเหรอพี่ไมเคิล อาจารย์ทิว อาจารย์ทิว เอาละ เมื่อคืนหนัก <laughs> ใครจะมาสักยันต์มาได้เลยนะคะ เรามีการคัดกรองนะคะ นี่จะเป็นจุดตรวจ ATK คัดกรองอย่างดีเลยนะคะ มีพยาบาลมาตรวจเลยนะคะวันนี้ ตรวจ ATK คัดกรองประวัติอย่างดีค่ะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคิวนะคะ รอคิว